เฮ้ยทุกคนวันนี้อัปเดตราคา iPhone ในปี 2024 มือ 2 สภาพสวย ดูเด้ราคาลงไปแค่ไหนแล้ว อยากรู้ไหม มาฟัง ย้ำเลยนะ เครื่อง iPhone ที่ร้านอ่ะ เครื่องศูนย์สวย ไม่ใช่ refurbish ไม่แกะไม่ซ่อม ถ้าแบตเสื่อมอ่ะ เปลี่ยนแบตให้ฟรี มีประกัน 3 เดือน ไม่ตก ไม่หล่น ไม่โดนความชื้น จอไม่เป็นเส้น อยากรู้ไหมราคาเท่าไหร่บ้าง มา ทุกราคาที่บอกเป็นสเปคเริ่มต้น มาเริ่ม iPhone X 6,900 iPhone XS 7,900 iPhone XS Max 9,900 iPhone XR 8,200 iPhone 11 9,900 iPhone 11 Pro 11,900 iPhone 11 Pro Max 13,900 iPhone 12 13,300 iPhone 12 mini 19,900 iPhone 12 Pro 16,500 iPhone 12 Pro Max 18,900 iPhone 13 16,900 iPhone 13 Pro 21,500 iPhone 13 Pro Max 23,900 iPhone 14 29,000 iPhone 14 Pro 26,900 iPhone 14 Pro Max 31,900 iPhone ซีรีส์ใหม่ล่าสุด iPhone 15 ซีรีส์มาแล้วนี่ iPhone 15 24,900 iPhone 15 Plus 28,900 iPhone 15 Pro 31,900 iPhone 15 Pro Max 39,900 รถใหม่เพิ่งเข้ามาเลย ใครรีบ walk in หน้าร้านได้เลยทั้ง 3 สาขา ช่องทางออนไลน์ บ้านเขียว เงินสดนี่ ช่องทางผ่อนออนไลน์ บ้านเขียว นี่ ถ้าใครชอบอ่ะ รีบหน่อยนะ เดี๋ยวแม่งหมดเพิ่งเข้ามาชอบป่ะชอบกดหัวใจกดติดตามไป